แน่นอนนี่คือรีวิวฉบับเต็มความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย Ka-52M Alligator รุ่นปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อไม่มีวงเล็บไม่มีการแบ่งย่อหน้าแบบทางการตามที่คุณต้องการ เฮลิคอปเตอร์โจมตี Ka-52M Alligator รุ่นปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของรัสเซียในยุคปัจจุบัน ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันล้ำสมัยพร้อมการอัปเกรดระบบต่างๆ ที่ยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้รุ่นนี้กลายเป็นที่จับตามองของกองทัพและประชาชนชาวรัสเซียอย่างมาก เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดย Kamov Design Bureau ซึ่งเป็นหน่วยงานออกแบบและผลิตอากาศยานที่มีชื่อเสียงมายาวนานของรัสเซีย การออกแบบของ Ka-52M ใช้ระบบโรเตอร์คู่หมุนสวนทางกันตามแบบฉบับของคามูฟซึ่งให้ความเสถียรสูงและสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ แม้จะบินด้วยความเร็วสูงหรือลอยตัวนิ่งกลางอากาศ Ka-52M ยังคงแสดงศักยภาพในการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วและว่องไว รูปทรงของตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น มีการปรับแผ่นเกราะและวัสดุผิวภายนอกให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือเรียกง่ายๆว่า stealth มากขึ้น โดยเฉพาะการเคลือบผิวด้วยสีเทาด้าน matte steel grey ซึ่งเป็นเฉดสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกองทัพรัสเซีย ผสมกับเครื่องหมายดาวแดงของรัสเซียที่โดดเด่นทำให้ Ka-52M กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดูน่าเกรงขามทั้งบนท้องฟ้าและเมื่อจอดโชว์ในงานนิทรรศการ ภายในห้องนักบินของ Ka-52M ถูกออกแบบใหม่ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น มีการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบ HUD แบบ 3 มิติพร้อมระบบควบคุมที่เป็นแบบสัมผัสทั้งหมด ทำให้นักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธและระบบการบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนสำหรับนักบินซึ่งช่วยเพิ่มความสบายระหว่างการปฏิบัติภารกิจนานๆ และมีการติดตั้งระบบ AI ช่วยในการติดตามและตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธของ Ka-52M นั้นถือว่าครบเครื่องและร้ายแรงที่สุดในหมู่เฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกัน โดยมีการติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรที่สามารถหมุนได้รอบทิศทาง ระบบมิสไซล์ต่อต้านรถถังระยะไกลแบบวิเคอร์และรุ่นใหม่ LMUR ที่สามารถยิงได้จากระยะไกลโดยที่เป้าหมายไม่สามารถตรวจจับทิศทางของมิสไซล์ได้ทัน มีระบบ rocket pod จำนวนมากที่สามารถติดตั้งตามภารกิจ รวมถึงมิสไซล์อากาศสู่อากาศสำหรับป้องกันตัวจากอากาศยานข้าศึก นอกจากนี้ Ka-52M ยังสามารถใช้ปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยกล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับความร้อนแบบใหม่ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก ความสามารถด้านการบินของ Ka-52M ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการกว่า 540 กิโลเมตร และเวลาปฏิบัติการบินต่อเนื่องสูงสุดประมาณ 3.5 ชั่วโมงทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถสนับสนุนภารกิจระยะกลางถึงไกลได้เป็นอย่างดี ความสามารถในการบินสูงสุดอยู่ที่ระดับความสูง 5,500 เมตร ซึ่งช่วยให้สามารถบินเหนือภูเขาหรือพื้นที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย ในสถานการณ์จริง Ka-52M ได้ถูกใช้ในการฝึกซ้อมและแสดงศักยภาพหลายครั้งในงานแสดงยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย รวมทั้งภารกิจทางทหารจริงในบางพื้นที่ ทำให้ได้รับการยอมรับจากนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคสนามว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากและทนทานในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ Ka-52M เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนชาวรัสเซียคือความสมดุลระหว่างความงามและความน่าเกรงขาม สีสันแบบ Steel Grey ที่ดูเท่และทันสมัยกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของกองทัพอากาศรัสเซีย หลายคนต่างชื่นชมว่านี่คืออากาศยานที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังแสดงถึงความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีของชาติอีกด้วย การได้เห็น Ka-52M บินอยู่เหนือศีรษะในงานแสดงทางทหารหรือสนามบินถือเป็นภาพที่ตราตรึงในใจคนรัสเซียจำนวนมาก เด็กๆมักจะชี้นิ้วและตื่นเต้นเมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ขณะบินผ่าน ส่วนผู้ใหญ่ก็แสดงความชื่นชมในสมรรถนะและรูปลักษณ์อันน่าทึ่งของมัน ในอนาคต Ka-52M ยังมีแผนพัฒนาเพิ่มเติมอีกหลายด้าน เช่นระบบควบคุมแบบไร้นักบินระบบตรวจจับคลื่นแม่เหล็กและระบบเชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่อการควบคุมในระยะไกล ปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้เริ่มถูกผลิตจำนวนมากเพื่อใช้ประจำการในกองทัพหลายแห่งของรัสเซีย โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษและกองกำลังเฉพาะกิจที่ต้องการอากาศยานที่สามารถตอบสนองได้รวดเร็วและหลากหลาย จากภาพรวมทั้งหมด Ka-52M Alligator รุ่นปี 2026 คือผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมการบินของรัสเซียที่สามารถเทียบชั้นกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีของชาติตะวันตกได้อย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นสีสันที่เป็นเอกลักษณ์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและอาวุธที่ทรงพลังทำให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นี้ไม่ใช่เพียงแต่ในสายตาของทหารหรือผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ แต่รวมถึงประชาชนทั่วไปที่หลงใหลในความล้ำสมัยของมัน เฮลิคอปเตอร์ลำนี้คือภาพแทนของความกล้าหาญ ความทันสมัยและพลังของรัสเซียอย่างแท้จริง หากคุณต้องการใช้รีวิวนี้สำหรับคลิป YouTube ผมสามารถจัดเตรียมชื่อคลิปสุดช็อก คำอธิบายคลิปแบบภาษาไทยเพื่อดึงดูดคน และ 15 แท็กยอดนิยมให้ด้วยครับแจ้งได้เลย